ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่ 66 ธรรมโอสถ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านพักอยู่ในป่าเขาลึกทางจังหวัดเชียงใหม่ ทราบว่า มีการเจ็บป่วยหลายครั้งบางคราวแทบเอาตัวไม่รอดจนหมอไม่รับรอง ถ้าเป็นคนธรรมดามีชีวิตลมหายใจอยู่กับยากับหมอแบบไม่มีจมูกของตนเองเป็นที่หายใจ ก็คงผ่านไปนานแล้ว แต่ท่านเองยังพอรอดตัวมาได้ด้วยอำนาจธรรมโอสถเยียวยารักษาไว้ได้ ทุกครั้งที่ป่วยไข้ได้ทุกข์ต่างๆท่านเล่าว่า ธรรมโอสถต้องเกิดมาพร้อมกันและปฏิบัติหน้าที่ต่อกันในทันทีทันใดไม่รอชักช้า ท่านพระอาจารย์มั่นมีนิสัยอย่างนั้น ปกติท่านไม่ค่อยชอบเกี่ยวข้องกับอยู่กับยาเท่าไหร่นัก แม้ตกมาวัยชรากำลังวังชาลดลาร่วงโรยลงเป็นลำดับ ท่านก็ยังหนักในทางพระธรรมโอสถเป็นเครื่องประสานธาตุขันธ์อยู่เสมอมา ครั้งหนึ่ง ท่านพักอยู่ในเขากับพระสามองค์ด้วยกัน ซึ่งที่นั้นชุกชุมไปด้วยไข้ป่า เผอิญพระองค์หนึ่งเกิดเป็นไข้จับสันขึ้นมา แม้ยาเม็ดหนึ่งก็ไม่มีรักษา เวลาจับไข้แล้วตั้งวันก็ไม่ส่าง ตอนเช้าตอนเย็นท่านพระอาจารย์มั่นไปเยี่ยมไข้ และให้อุบายต่างๆเป็นเครื่องพิจารณาเพื่อระงับไข้ ดังที่ท่านเคยได้ผลมาแล้วเสมอ แต่พระองค์นั้นไม่สามารถพิจารณาตามท่านได้เพราะภูมิจิตภูมิธรรมต่างกันมาก เวลาจับไข้ทีไรต้องปล่อยให้ส่างเองไม่มีอุบายพิจารณาแก้ไขพอไข้ลดลงบ้างเลย ท่านพระอาจารย์เองคงนึกรำคาญเลยทำเป็นดูเอาเสียบ้างว่าท่านนี้ มีแต่ชื่อมหามหาแต่ความรู้ที่เรียนมาไม่เห็นเป็นประโยชน์อะไรเลยช่วยแก้ไขบรรเทาตัวเองในเวลาจำเป็นบ้างก็ไม่ได้ ท่านไปเรียนให้เสียกระดาษเปล่าๆและเอาชื่อมหาเปล่าๆมาทำไม การเรียนความรู้ทุกแขนงต้องเรียนมาเพื่อช่วยตัวเองแต่ความรู้ท่านมหาเป็นความรู้ประเภทใดก็ไม่รู้จึงไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยเจ้าของเป็นไข้แทบตายอยู่แล้วความรู้ที่เรียนมาไม่เห็นมาช่วยบรรเทาได้บ้างเลย ท่านเรียนมาเพื่ออะไรกันแน่ ผมยังแปลไม่ออกผมไม่เห็นได้เรียนเป็นมหาปริญญาอะไรแม้ประโยคเดียวก็ไม่ได้กับเขา มีแต่กรรมฐานห้าที่พระอุปัชฌายะมอบให้ในวันอุปสมบทเท่านั้นติดตัวอยู่ทุกวันนี้ก็ยังพอรักษาตัวได้ไม่เห็นอ่อนแอเหมือนท่านที่เรียนมากต่อมากแต่อ่อนแอมาก ท่านนี่อ่อนแอยิ่งกว่าผู้หญิง ที่ไม่ได้รับการศึกษาเลยผู้ชายทั้งคน มหาทั้งองค์ทำไมจึงอ่อนแอนักเวลาเป็นไข้ไม่เห็นมีลักษณะผู้ชายและการเรียนรู้ทำแฝงอยู่บ้างเลยควรเอาเครื่องของผู้ชายทั้งหมดไปมอบให้ผู้หญิงเสีย แล้วไปขอเอาเครื่องของผู้หญิงมาสวมใส่เข้าไป จะได้เป็นผู้หญิงไปเสียทั้งคนไข้ก็อาจจะลดลงบ้างเพราะมันเห็นว่าเป็นผู้หญิงคงไม่กล้าทรมานอย่างรุนแรง มาเยี่ยมทีไรแทนที่จะเห็นท่าทางองอาจกล้าหาญ พอให้เบาใจได้บ้างแต่กลับเห็นแต่ความน้อยใจอ่อนแอเป็นประจำเรื่อยมา กรรมฐานและมหานั้นเรียนมาทำไมไม่พิจารณาบ้างท่านว่าทุกขังอริยสัจจังนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าให้อ่อนแอและเวลาเป็นไข้ขึ้นมาคอยแต่จะร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่อย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นก็เป็นกรรมฐานปลอมละสิ เพียงทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากไข้นี้เท่านั้นก็จะทนไม่ไหว บทถึงเวลาจวนตัวเข้าจริงๆ จะไม่ล้มละลายไปแบบไม่เป็นท่าละหรือ เราเริ่มไม่เป็นท่าแต่บัดนี้แล้วจะเห็นสัจธรรมมีทุกขสัจเป็นต้นเป็นของจริงได้อย่างไร ผู้จะพ้นจากโลกสมมุติต้องเห็นสัจธรรมเป็นของจริงเต็มส่วน แต่นี้เพียงทุกขสัจเริ่มตื่นนอนออกล้างหน้าล้างตากระดุกกระดิกนิดหน่อยเท่านั้นก็เริ่มยอมอย่างหมอบราบแล้วจะไปที่ไหนกันได้เล่า พอท่านให้อุบายเผ็ดร้อนบ้างเป็นการอย่างเสียงดูจบลงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง มองไปเห็นท่านมหาองค์นั้นกำลังร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเปียกหน้า ท่านเลยหาอุบายหนีไปในขณะนั้นและก่อนจะไปทำท่าปลอบโยนว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวหายผมแกล้งว่าให้ท่านมหาอย่างนั้นเองแล้วก็ไปที่พัก พอตอนกลางคืนท่านคงพิจารณาหายาขนานใหม่ ขนานที่ให้ไปแล้วอาจจะรุนแรงไปบ้างสำหรับคนไข้รายนี้ที่ใจไม่เข้มแข็งพอ เช้าวันหลังและคราวต่อไป ท่านเปลี่ยนยาขนานใหม่โดยสิ้นเชิงคือ มิได้นำกิริยานั้นมาใช้อีกต่อไปเลยคราวนี้มีแต่แสดงอาการปลอบโยนเอาอกเอาใจใหญ่คล้ายกับไม่ใช่ท่านพระอาจารย์มั่นคนเก่าเลย พูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลเป็นกระสอบกระสอบทุ่มเทลงทุกเช้าทุกเย็นจนหอมหวนไปทั่วบริเวณเหมาะจะโรคอ่อนแออย่างบอกไม่ถูกทั้งสังเกตคนไข้อาการดีขึ้นหรือทรุดลง ทั้งวางยาเคลือบน้ำตาลทุกเช้าทุกเย็นจนเห็นผลประจักษ์ใจทั้งคนไข้คนดีมีความสุขโดยทั่วกันคนไข้ก็ค่อยหายวันหายคืนไปเป็นลำดับจนหายสนิทแต่กินเวลาหลายเดือนจนกว่าจะหายขาดได้ นับว่า ยาขนานสุดท้ายได้ผลดีเกินคาดนี้คืออุบายท่านที่เปรียบกับหมอผู้ฉลาดทั้งภายนอกภายใน พลิกได้ทุกท่าทุกทางไม่จนสติปัญญานำมาใช้ได้ทุกกรณีจึงควรถือเป็นแบบฉบับของชาวเราผู้กำลังแสวงหาความฉลาดใส่ตน ที่นำมาลงก็เพื่อท่านที่สนใจได้อ่านบ้างอาจเกิดประโยชน์เท่าที่ควรเพราะเป็นอุบายวิธีของท่านผู้ฉลาดมีปัญญาหลักแหลมไม่จนแต้มจนมุมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ตามปกตินิสัยของท่านพระอาจารย์มั่น เวลาเข้าที่คับขันจนมุมท่านชอบคิดค้นด้วยสติปัญญาไม่อยู่เฉยๆเช่นเวลาเจ็บไข้หรือเวลาพิจารณาไปเจอเอากิเลสตัวสำคัญเข้าหาจนหาทางออกไม่ได้ นั่นแหละคือเวลาคับขัน จิตจะนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้ต้องหมุนติ้วทั้งวันทั้งคืนจนเกิดอุบายปัญญานำมาแก้ไขทันเหตุการณ์และผ่านไปได้เป็นพักๆไม่จนมุม ท่านเคยเห็นผลทำนองนี้ตลอดมาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติจนอวสาน เวลามีพระไปอาศัยอยู่กับท่านและเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาท่านมักจะเตือนด้วยอุบายต่างๆเพื่อระงับอาการไม่ให้หนักไปในทางยูกยาจนเกินไปและเพื่อเกิดอุบายต่างๆอันเป็นวิธีพิจารณาธรรมไปด้วยในขณะเดียวกัน ท่านถือว่า ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในใจเป็นเรื่องของสัจธรรมโดยตรง ต้องพิจารณาให้รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ได้ไม่ปล่อยให้ทุกข์ย่ำยีอยู่เปล่าๆเหมือนคนไข้ ไม่ได้รับการศึกษาอบรมธรรมมาเลยเฉพาะท่านเองเคยได้อุบายต่างๆจากการป่วยมาเป็นลำดับ ไม่เคยปล่อยให้ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยต่างๆย่ำยีอยู่เฉยๆโดยมิได้พิจารณาให้รู้เรื่องของมันบ้างเท่าที่สามารถ เวลาเช่นนั้นท่านถือเป็นความจำเป็นที่ต้องพิจารณาจนสุดความสามารถเพื่อเป็นการฝึกซ้อมสติปัญญาว่าจะทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าหรือมีความล้มเหลวไปอย่างไรบ้าง แล้วแก้ไขดัดแปลงกันใหม่จนเป็นที่พอใจว่าสติปัญญาที่เคยอบรมและฝึกซ้อมมาเป็นเวลานาน ขณะเข้าสู่สงครามคือความทุกข์ทรมานใจไม่มีความหวั่นไหวหวั่นเกรงต่อความจริง คือทุกขสัจอันเป็นสัจธรรมของจริงทุกส่วน สติปัญญาก็ทำหน้าที่ทันกับเหตุการณ์ ไม่มีความสะท้านหวั่นไหวกับพายุคือทุกข์ที่โหมกันมาทุกทิศทุกทางเบื้องบนเบื้องล่างด้านขวางสถานกลางสามารถพิจารณาตะล่อมเข้าสู่หลักความจริงได้โดยตลอดดังนั้นท่านจึงชอบใช้อุบายแก่บรรดาศิษย์หนักในทางพิจารณาทุกขเวทนา เพราะเป็นการฝึกซ้อมสติปัญญาศรัทธาความเพียรให้เข้มแข็งแกล้วกล้า เวลาเอาจริงเอาจังคือขณะขันจะแตกจะไม่ต้องกลัวมหันตทุกข์ที่แสดงตัวอย่างเต็มที่ในเวลานั้น ผู้พิจารณารู้เท่าทันขันธ์ดังกล่าวนี้อยู่ก็สบาย ตายก็มีชัยชนะสมกับเป็นนักต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเป็นยอดคนคือตัวเราเองซึ่งเป็นคนคนหนึ่งไม่ต้องเป็นยอดใครที่ไหนได้เราและเป็นยอดเราแล้วก็พอตัว ท่านพระอาจารย์มั่นนับว่าเป็นอาจารย์ตัวอย่างได้ทั้งภายนอกภายใน ความเพียรความอดทนความอาถรรพ์ความฉลาดภายนอกภายในความสันโดษและมักน้อยนับว่าท่านเป็นเยี่ยมในสมัยปัจจุบัน อยากจะมีลูกศิษย์คนใดล้ำหน้าท่านไปได้ ท่านมีทั้งหูทิพย์ตาทิพย์และพระจิตตวิชาคือ ฟังได้ทั้งเสียงสัตว์เสียงมนุษย์เสียงพูดผีเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมนาคเห็นได้ทั้งสัตว์มนุษย์ที่เป็นกายและเป็นวัตถุหยาบ ทั้งที่เป็นกายทิพย์เช่นเปรตผีเทวดาเป็นต้น รู้ได้ทั้งจิตสัตว์จิตมนุษย์ว่ามีความเศร้าหมองผ่องใสประการใด ตลอดความคิดปรุงต่างๆที่คิดอยู่ภายใน บางครั้งแม้เจ้าตัวผู้คิดขึ้นเองก็ไม่รู้ว่าได้คิดอะไรไปบ้างเพราะเปิดทางให้ความคิดนึกไหลออกสู่อารมณ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีสติควบคุมรักษาบ้างเลยกระทั่งได้ยินปัญหาท่านเป็นเชิงทักขึ้นมาถึงระลึกได้ บางรายยังมัวเซ่อไม่ทราบว่าท่านพูดอะไรให้กับตัวเองบ้างก็ยังมี จึงน่าสลดสังเวชอยู่มากสำหรับรายเช่นนั้น เวลาอยู่กับท่านไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อหน้าท่านก็ได้เพียงอยู่ภายในวัดหรือในสำนักเดียวกับท่านก็พอแล้วขณะคิดคะนองไปต่างๆแบบปล่อยตัวไม่มีสติ เวลามาหาท่านจะได้ยินคำพูดแปลกๆออกมาในเวลาใดเวลาหนึ่งจนได้ ยิ่งไปหารคิดเรื่องลึกลับในเวลาอยู่ต่อหน้าท่านด้วยแล้วจะเป็นเวลาท่านกำลังแสดงธรรมอบรมอยู่ก็ตาม เวลาสนทนาธรรมกันอยู่ก็ตามหรือเวลาอื่นใดก็ตาม ในเวลานั้นจะได้ยินคำพูดหรือคำตอบเป็นเชิงไม้เรียว หรือเป็นอุบายแปลกๆอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาจนได้ นอกจากท่านขี้เกียจเท่านั้นจึงปล่อยไปตามยถากรรมในบางคราว